สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนสมาชิกเคยไหมครับที่ไว้ใจใครสักคนหนึ่งแม้กระทั่งร้านปืนให้ดำเนินการเอกสารให้ทุกอย่างจนกระทั่งเบ็ดเสร็จได้รับตัวปืนมานะถึงวันหนึ่งนะครับครอบครองตัวปืนไว้แล้วนึกอยากจะเปลี่ยนถ่ายนะครับเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นก็คือเป็นการนำไปปล่อยต่อนะครับหรือว่าขายต่อปรากฏว่าปืนกระบอกนั้นกลายเป็นปืนสวมทะเบียน วันนี้จะพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ ปืนที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่นะครับมีทั้งหมด4กระบอกรวมแล้วแต่เป็นปืนลูกโม่นะทั้ง4กระบอกนะครับถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีปืนสั้นนะครับที่เป็นแมกกาซีนอีก2กระบอก เผื่อได้หยิบจับนะครับจะได้ สบายใจว่าปืนเนี่ยถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องราวในคลิปนี้เกิดจากการนั่งสนทนาการที่โรงเรียนนะครับระหว่างผมกับอาจารย์ท่านนั้นนะก็ได้พูดคุยกันนะครับเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงประเด็นเรื่องของอาวุธปืนท่านก็เล่าให้ผมฟังนะครับว่าคุณพ่อของท่านเนี่ยไว้ใจนะต้องบอกว่าใช้ความเชื่อใจใช้ความไว้ใจเนี่ยให้ร้านปืนดำเนินการเรื่องของเอกสารเรื่องของการจัดซื้อนะครับตัวปืนให้คุณพ่อเพียงแต่เตรียมเอกสารที่ร้านปืนเนี่ยร้องขอนะครับอาจจะประกอบด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับเรื่องของ statement ส่งเอกสารหลักฐานให้ร้านปืนช่วยอำนวยความสะดวก นะคุณพ่อของอาจารย์ท่านนั้นท่านก็ไว้ใจนะให้ดำเนินการนะครับแต่ต้องออกตัวบอกไว้นิดนึงว่าเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วนะครับร้านปืนที่กล่าวอ้างถึงปัจจุบันเนี่ยได้เลิกกิจการไปนานแล้วนะไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าพูดเอามาบอกเล่าบอกต่อกันนะเผื่อบางท่านนะครับอาจจะประสบพบเจอเคสคล้ายๆกันแบบนี้ นะคุณพ่อของอาจารย์ท่านก็ไว้ใจนะครับปรากฏว่าได้ปืนมากระบอกหนึ่งนะสมมติว่าเป็นปืนลูกโม่นะครับสักกระบอกหนึ่ง นะณที่นี้ หยิบจับปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัยนะครับตรวจเช็คทุกๆครั้งนะ สมมติว่าคือกระบอกนี้ก็คงอยู่นะครับที่ตัวเองนะมาเป็นระยะเวลาเนี่ยประมาณหนึ่งหลายปีทีเดียวนะครับหลายปีทีเดียวแต่ก็โชคดีอย่างนะครับตรงที่ว่าระหว่างที่ครอบครองเนี่ย ไม่ได้มีเรื่องราวนะครับหรือว่ามีเหตุที่จะต้องใช้อาวุธปืนกระบอกนั้นไม่มีเลยนะครับจนกระทั่งถึงวันวันหนึ่งไม่อยากที่จะเก็บอาวุธปืนเอาไว้แล้วนะครับต้องการที่จะปล่อยต่อ ก็ดำเนินเรื่องนะครับในการที่ไปขายต่อนั่นเองนะปรากฏว่าระหว่างขั้นตอนนะครับของการขออนุญาตของผู้ที่จะรับโอนปืนกระบอกนี้นะไปตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าปืนกระบอกนั้นเป็นปืนที่ถูกสวมทะเบียน โอ้โห งานงอกเลยนะครับ ถือครองปืนอยู่ตั้งนานนะครับ กลายเป็นว่าเป็นปืนสวมทะเบียนนะครับ ราคาค่าตัวในสมัยนั้นเนี่ยอยู่ที่ก็หลายหมื่นบาท นะตัวเลขผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเป็นราคาปืนมือหนึ่งหน้าร้านนะครับ หลากหลายหมื่นบาททีเดียวในสมัย 20 ปีที่แล้ว นะแล้วทีนี้จะดำเนินการกับปืนกระบอกนั้นอย่างไร อันนี้น่าปวดหัวมากนะครับ น่าปวดหัวมาก ปรากฏว่าร้านปืนที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยก็เลิกกิจการไปนานแล้ว นะไปหาผู้รับผิดชอบไม่ได้นะครับ ตัวปืนของคุณพ่อนะของอาจารย์ท่านนั้นก็ นะไปติดต่อที่อำเภอนะครับ ขอความช่วยเหลือว่าจะทำอย่างไรดีนะปืนก็ซื้อมาอย่างถูกต้อง เรียกว่าถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องเลยนะครับ มีทะเบียนอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แต่ทะเบียนนั้นเป็นทะเบียนที่ถูกสวม นะเป็นปืนสวมทะเบียนขึ้นมานะครับ จะทำอย่างไรดี บทสรุปของเรื่องราวในประเด็นนี้ก็คือเจ้าหน้าที่แจ้งกับคุณพ่อของอาจารย์ท่านเนี่ยว่า ให้ทำเป็นว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ความหมายของเจ้าหน้าที่ท่านหมายถึงว่าปืนกระบอกนั้นนะครับณที่นี้ก็คือสมมติว่ามันคือปืนกระบอกเนี่ย ใช้การอะไรยังไงก็ไม่ได้ จะนำไปลอกทะเบียนใหม่ขึ้นทะเบียนใหม่ ก็ไม่สามารถทำได้ ถือว่าเป็นปืนเถื่อนไปโดยปริยาย นะงานงอกเลยนะครับ เงินก็เสียเข้าใจมาโดยตลอดว่าปืนกระบอกนี้คือปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณพ่อของอาจารย์ท่านนั้นก็ยังถือว่าโชคดีที่ไม่ต้องใช้ปืนกระบอกนี้นะในการที่ทำให้เกิดเป็นคดีความขึ้นมา ถ้าเผื่อว่าเกิดเป็นคดีความขึ้นมาเนี่ยความวุ่นวายมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ สืบสาวราวเรื่อง นะกลายเป็นว่าอาจจะถูกตั้งข้อหาว่าครอบครองปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็เป็นไปได้ นะงานนี้เรียกว่าร้านปืนเต็มๆเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าร้านปืนที่กล่าวถึงนี้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ไม่มีนะครับไม่มีแล้ว แต่ว่าร้านปืนปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่าน้อยรายนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยร้านปืนที่ไม่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์เนี่ยอาจจะมีเพียงแค่ 0.001 คือน้อยมาก นะอีกเกือบ 100% เนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นร้านปืนที่ดีแล้วก็ไว้ใจได้ แต่ไอความไว้ใจก็อย่างที่บอกนะครับว่าอย่าให้มากจนเกินไป อย่าให้มากจนเกินไป อะไรที่เราสามารถตรวจสอบได้ อะไรที่เราสามารถที่จะดำเนินการด้วยตัวเองได้ทำเองจะดีกว่า นะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเป็นข้อคิด ผมฟังแล้วผมก็ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ เคสแบบนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะผ่านร้านปืนแท้ๆนะครับ จ่ายเงินเรียกว่าเป็นการซื้อปืนใหม่ มือหนึ่งหน้าร้าน เอกสารถูกต้องทุกอย่างนะครับ มีใบป.4 กำกับอีกต่างหากโอ้โหแสบจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าร้ายกาจมากๆนะก็ระมัดระวังนะครับในการที่จะซื้อเรื่องของอาวุธปืนต้องให้ความสนใจแล้วก็ศึกษาในเรื่องของดีเทลรายละเอียดเนี่ยให้มากๆนะก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้ ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ